อุ้ยเหลือแค่นี้เลย อร่อยไหมลูก เป็นไงไหนบอกความรู้สึกสิคะ เป็นไงมั้ง
เนื้อมันนุ่ม
อะไรอีกลูก
แล้วน้ำตาลไอซิ่งมันเหมือนแบบ เหมือนมันคือน้ำตาลที่ละลายในปาก
โอ้โห รสชาติเป็นไง
รสชาติที่แบบ เหมือนได้กินสวรรค์เลย
เหมือนได้กินเลยนะคะ
สวรรค์
เหมือนได้กินสวรรค์ <laughs> โอเค แอนอยากกินแอนชิมไปคำหนึ่งแอนแทบจะแบบคลั่งเลยใช่ไหม ไหนยืนยันฟินฟินแค่ไหน
เป็นแบบเป็นมาก
ฟินมากเหรอ
เดี๋ยวไอ้มันกิน
เดี๋ยวมันกินไอ้ปิดปิดไอ้ แอน เอาเร็วรีบกินเร็ว เข้าปากไปเลยเข้าปากไปเลย เข้าไปเลยเข้าไปเลย
ไป
เร็วเร็วเข้าไปเร็ว นี่คือหน้าฟินสุดๆสุดชีวิต อ่ะ อีกอันไหม อ่ะโอ้โห โอเค ชอบตรงไหนที่สุด
ตรงเนื้อกับน้ำตาล
โอ้ ไหนกัดช้าๆได้ไหมคะ กัดช้าๆดูหน่อยอ่ะ ฟินขนาด โอเค อร่อยจริง